โอ้โห ภาพแม่งโคตรอลังการ ซีซั่นห้าว้าว นครใต้สมุทรชูการ์เทีย จะ acting ไปถึงไหนเนี่ย อืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โห โคตรเท่ บอกเลย โคตรเท่ เอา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 ตายไหมนั่นน่ะ ฝึกวิ่งกลางทาง อ๋อ เข้าใจละ เน่ ฝึกวิ่งก่อนเล่นแจง โหมด custom run โอ้ เฮ้ย โหมดใหม่ไม่เคยเล่นนะเนี่ย เฮ้ย น่าเล่น น่าเล่น ไฮไลท์เลย อัปเดตคุกกี้นางฟ้าทะเล เอาแคดดี้วิเศษใส่ไปแหวบ น่าจะอัปเดตคุกกี้มันเมโลบ้างนะเนี่ย เข้าเกมตอนนี้เพื่อรับรางวัลมากมาย ตลอด ห้า วัน นี่คือสิ่งที่กูต้องการ ดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้ ไม่ได้สปอนนะจ๊ะ intro ดีขนาดนี้ก็ต้องไปเล่นแล้ว What the fuck? อ๋อ ผิดเกมเหรอ อ๋อ โทษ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  เฮ้ย เร็วเร็วเร็วหน่อย ในที่สุดก็มาแล้ว ต้องสุ่มกาชาก่อนแล้วเนี่ย อ่ะ สุ่มก็ได้ อย่างแรก ไปดูที่โหมดก่อน บอกเลยว่า โอ้โห เฮ้ย สวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห เออกลุ่มปุ่มกดอะเออ สวยขึ้นมาก อันนี้โหมด Custom Run อันนี้โหมด Champion League เอ่อ ประชันกิล เออ มันก็อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าสวยขึ้นมาก เฮ้ย ชอบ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  เดี๋ยวค่อยเล่น อย่างที่สอง skin skin ได้ข่าวว่าจะเพิ่มคุกกี้นางฟ้าทะเลใหม่ใช่ไหม ก็ดูกัน โอ้โห เฮ้ย มี skin สีสีทองแล้วเหรอเนี่ย โอ้ มันมีปกติมีแต่สีแดงไง สีมองคือสีทองคือโหมดอะไรอ่ะ อ๋อ มันจะได้ที่นี่ด้วย อ๋อ อ๋อ แล้วตัวอื่นมันมีสีทองบ้างไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มี แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย เอ่อ คุกกี้ ได้ข่าวว่าเพิ่มคุกกี้อะไรนะ เอ่อ ล็อบ ล็อบสเตอร์ใช่ไหม เออ ล็อบสเตอร์ ไหนดูดิ นี่เหรอคุกกี้ม็อบล็อบสเตอร์
จะสังเกตเห็นไหมคนนี้เขากิน
น่าจะคล้ายๆคุกกี้มันม่วงเปล่า เออ ดูหน้าตาคล้ายๆอยู่นะ นี่เราต้องไปดูโหมดใหม่ Custom Run ยินดีต้อนรับสู่ Custom Run สามารถเลือก map คู่ผสมได้ตามใจชอบ ที่ลีกมือใหม่ ลีกปกติ หรือลีกไร้ขีดจำกัด และแต่ละลีกจะกำจัดเลเวลสูงสุดต่างกันไหมนี่ กูต้องไปเรียนภาษาไทยใหม่แล้วเนี่ย จะแนะนำลีกที่เหมาะสมให้นะ ลองเข้าลีกที่ทำเครื่องหมายไว้ดูสิ สามารถเลือกลีกอีกครั้งได้เมื่อไหร่ก็ได้ อย่าห่วงไปเลย ลองเข้าไปดูแล้วกัน อ่ะ อ่ะ ลีกมือใหม่ นี่ก็ตัวอ๋อบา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 กูไม่อยากอ่านละ สร้างห้อง สร้างห้อง อยากสร้างห้องใช่ไหม เดี๋ยวบอกวิธีให้นะ อ่ะ กูอยากรู้ แล้วเน็ต โอ้ กลับมาแล้ว นะ ถ้ากู กูต้องเปลี่ยนใช่ไหม เออ ถ้ากูเปลี่ยนกูก็เอา เอ่อ อ่า
What the fuck?
ก็ใช่ไง อ่ะ ทำไมอ่ะ ก็กูอยากจะใช้คุกกี้ตัวเนี้ย ฮะ อย่าเถียง อย่าเถียงนะ กูอยากจะใช้ ต้องเข้าใจกูด้วยนะ มา ลอง ลองกันดู โอ้โห เหลืออีกสองคน คิดถูกใช่ไหมนั้นที่กูเลือกไอ้เนี่ย โอ้ มาเกม Cookie Run ทั้งทีกูต้องเล่นหน่อยว่ะ นะ เออ ประชันกิว ยังไม่ได้เช็คชื่อกิวเลย กูไปเช็คชื่อในหน้ากิวนี่ดีกว่า ดีกว่าเยอะ อย่าลืมนะ กิวกูตอนเนี้ยมี ยี่สิบเจ็ด คน ขาดอีกสามคน พวกมึงจะเข้ามากันก็ได้แล้วแต่ พวกกูเปิดให้รับฟรี โอ้ ซีซั่นใหม่ ซีซั่น ลองเล่นหน่อย สักเกมหนึ่งอ่ะ กู กูเข้า Cookie Run มาเพื่อที่จะขอเล่นเกมหนึ่งก็พอ เอาด่านที่มันแบบกูได้อ่ะ ส่วนไอ้เรื่อง Blackout เนี่ย ขอพูดอีกอย่างก็คือ Blackout เนี่ยจะไว้ที่หลังนะ เดี๋ยวกูอาจจะไลฟ์สดก็ได้ กูยังไม่รู้วิธีการไลฟ์สดเลยด้วยซ้ำ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ชักกระตุกเหรอ แง่ แง่ โอ้ย ไม่น่าเล่นเลยพลาดเลย ตาย จบ จบที่กูพูดอะหมายถึงจบคลิปเลย หรือเปล่าวะ อ่า แค่นี้เองก็แค่เชิญออก โอ้ อะไรกันวะ ไม่รู้จะเอาคุกกี้ตัวนี้มาทำไมแม่งคุกกี้ตัวนี้ก็ต้องน้อยเปล่าๆแต่เพื่อมัสคอตของกู กูก็จะเอาคุกกี้ตัวนี้ ชิบหายแล้วกู เฮ้ย แป๊บนึง เฮ้ย โอ้ โอเค ปิดได้ละ เวนนี่แม่งเกกาชิบหาย แล้วทำให้กูเปิดเผยหน้าตัวเองเอง โอ้ กูชอบมาก กูโคตรชอบเลย จบร้อยยี่สิบล้านกูได้ที่โหลแน่นอน แม่งกูได้ที่โหล ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ bye จะพูดเร็วไปไหนเนี่ย เออ แม่ง วิ่งเสร็จคนแรกด้วย แพ้แน่นอน